มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มารี เบิร์นเนอร์ตอบสุดแซ่บ หลังถูกถามไม่ตอบแชทกันนภัทร เรียกได้ว่ากลับมาสถานะโสดสักระยะนะคะ แต่ยังถูกจับตามองเรื่องความรักไม่เลิก และดูเหมือนว่าตอนนี้จะกลับมา in love อีกครั้งนะคะสำหรับนางเอกสาวอย่างมารี เบิร์นเนอร์ ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวเมาส์ออกมาว่ามีไฮโซหนุ่มทายาทห้างทองชื่อดังมาขายขนมจีบ อย่างหนักค่ะ ซึ่งทางสาวมารียังบอกด้วยว่าไม่รู้ว่าอีกฝ่ายนั้นเข้ามาจีบตนเองค่ะ เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาสาวมารีไปออกรายการแฉ ทางนี้มดดำซึ่งเป็นพิธีกรได้ถามเกี่ยวกับเรื่องความรักครั้งเก่าของมารีว่า ได้ข่าวว่าแฟนเก่าส่งข้อความไปหาแล้วบล็อกเขาหรือ มารีบอกว่าไม่ได้บล็อกค่ะก็อ่านอยู่แต่ไม่ตอบไม่รู้จะตอบอะไรไม่เห็นต้องตอบเลย แล้วแฟนเก่าสามารถกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหม บางคนก็จะแบบเป็นเพื่อนกันได้ค่ะแต่ว่าบางคนไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อนตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็ไม่จำเป็น ถ้าได้ร่วมงานกันจะทำได้ไหมมารีบอกว่าถ้าแสดงหนูแสดงได้ค่ะ ทางนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะเชื่อว่าทั้งคู่มีเหตุผลของตัวเอง ที่จบความรักกันและไม่สามารถกลับไปคุยได้อีกครั้งค่ะ ขอขอบคุณรายการแชร์และขอขอบคุณสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ